ไม่มีกันเนอะ
อ่ะ
ไก่ก็
ทำทางเรียบร้อยครับพี่แมวประเดิมไปแล้วเที่ยวแรก
มาถอยหลังมา
ต่อไปเป็นคิวสวครับผม สบาย อันนี้สบายสบายเลย
ได้เที่ยวนึงแล้วสบายใจเลยเนาะ
<laughs>
สบายใจมาก
เออเที่ยวบ่ได้เที่ยวได้เที่ยวได้เงินกับใครเนี่ย มา
เดี๋ยวรถออกมา
โอ้คือเดาวะของพี่แมวคือบ่เดาวะ
คนละห้อง
ลดน้ำหนักมันผิดกันเนี่ย น้ำหนักมันหลาย
เออ เดาครับไม่บายครับงานนี้ ไม่บายนะไอ้เบา เออ โอ้พ้นละพ้นละ โอ้โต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  ไปละ เอาลุงเด่นไม่เอาฮะ ก่อนเลยก่อนเลย ว้าวว้าว
ควันขาวยังบ่หายอยู่
เอ๊ะมันคือออกเป็นเล่าๆของสิวะ อันนี้บอกไอดีบอก
แหวนมันต้องมีแหวนลูกสูบแหวนใดแหวนหนึ่งอะ สูบใดสูบหนึ่งอะ มันออกเป็นชักของมันอะ ล็อกกี้ล็อกกี้
หันใส่คือบอกพ่นสินะวะ
มีบ่หันซ้ายเขาบ่ค่อยเห็นแต่เด้พล พอเห็นถ้าเขาตีทิ้งมัด ตีแล้วบ่ได้เอาไปใช้ตีเขี้ยวใส่ลงหน้าไปนี่
เขาบ่เอาเนี่ย ตอนเขาผสมบ่เอาดูพ่น
จะปวด
ก็ขี่จนแสบดังเลยรถเราขี่สากันแสบดังเลยล่ะ
เดี๋ยวรอชม รถปิตีออกมาครับ เป็นไงจะเด้าไหม
เอา
โอ้
บอกดำไงดิ
ห้อง10 ล้อบุเนาะ จะว่าห้อง10 ล้อปะ เรียบ จะต่อยไปใส่ดินเด้าอีกแล้ว
เปลี่ยนใจบ่
<laughs> เอ วิว วิวกรุบ
ทหารกับทหารเถอะวะ
อยากจะอาบเลย
เออ ต้องใส่ตีนเล็กนี่สิเสื้ออยู่
น้ำหนักเรามันหลายนึงเนาะ เข้าใจปะ
เออ ปึ๊บ หมด เรียบร้อยอีกแล้ว
ทีนึงทีนึง
มันฝานลงไอ้นออย่าง
ฝานลง
บ่ไป3 บาทนี่
ห้างผีน่ะ
เบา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 สิขาดแล้วโอ้ย
ใจสิขาดแล้วเนี่ย เออ เอาของออกมาก่อน
มามามา
พอพอพอ
ของไอ้ตีกับสโลตัวนี้ โลกับโลเด้อข้ามันได้ลง มันดุบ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 ลงนั่นน่ะ มาละเนิบเนิบมาละ
เครื่อง เดี๋ยว มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
ก็รถอ่ะ
โอ้ เหยียบแน่ ไปแล้วครับคันที่3
จะโลกลางว่ะ เห็นปะ ดึงได้ทุกเกียร์ ถือว่า
ดึงปุ๊บ ดึงแล้วเขาจะใส่เกียร์ใดก็ได้ออกใส่เกียร์ใดก็ได้ถอยไอ้พวกแมนถอย ยังไปไม่รอดครับผมยังไปไม่รอด ยังดิ้นอยู่กับที่
หัวเดียวก็หอมหมกแป้งมานี่
บอ
เก่ากว่าหรือไม่กว่า
เก่ากว่ามั้ง อันนี้มันเคที่ดิ
ได้ครับ เออได้แท้
ไปไป
โว้สายพานจนหอนเว้ย มวน เดี๋ยวเอาลงเอาดำลง
โอ้ย
เออ พอพอพอ เอาดำลงเอาใส่ดินตักตากสองตากก่อน
เบิดละ300
เราจะไปใส่กัน
พ่อละมั่งบ่ ตั้งลำไม่บ่
ไปนี่ไปไปเร็ว
จะฝ่าไปเอาอย่าไปกดดันเรา <laughs> อย่าไปกดดันเรา เออ
ตัวนี้ไปได้
เออ
อ๋อรอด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 
ให้ก่อนเออ
โอ้ย
แม่ที่เราต้องไปต้องกดดันเรา เออ
เดี๋ยว กลับบ้านแล้วดิ
300หมดไปแล้วน้ำมัน300หมดไปแล้ว เดี๋ยวรอชมรถลุงเด่นครับผมใส่ดินแล้วขึ้นมา แต่หน้ายังไม่เป็นไรหรอก ไปได้แล้ว3 คัน
เออ
มาครับ อุโธ
โอ้คือเอาให้เราคักแต่
โอ้ ดันตูดช่วยเหรอ อ้าว ไม่มีปัญหาโล น่าจะโล3นี่ ต้องถอยลงไปเอาครับ เดินหน้าไปไม่มีจัง กลับรถยาก มันเด้า โอ้
มาถ่าย
ท้ายไม่งับ หมุนมัด ไป ต่อไปเป็นเสียเนครับ ถอยเข้าไปแล้ว เดี๋ยวรอชมตอนขึ้นแล้วกัน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เอาไง เอาดากลง เอาดากลง เอาดากลงบ่ มาออกมาแล้วครับ สบายสบาย เริ่มยุบเริ่มยุบแล้วทางขึ้น ไปละ คันที่5ออกไปละ คันต่อไปก็เป็นแม่ม่วงครับมหาโจ เดี๋ยวมารอชม มหาโจ ขึ้นมาแล้วกันคลิปยาวครับ มาออกมาแล้วครับไม่น่ามีปัญหาอะไรครับย่ำกันไป5-6 คันแล้ว แต่ว่าถ้าหมดลูกนี้แล้วก็นั่นแหละครับปัญหา ไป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  ไปแล้วครับ ไป เดินทางปลอดภัยครับทุกคนทุกท่าน ทำงานด้วยความ ระมัดระวังกันเด้อไปเดี๋ยวเรารถไปใส่ดินกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ล่ำลาไว้เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามช่อง YouTube 6ล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะสวัสดีครับ